มากกว่าการเต้นให้แข็งแรงพร้อมเพรียงเป๊ะไม่ผิดกับต้นแบบวงเซเว่นทีนสิ่งที่นักเต้นคัฟเวอร์ในนาม Gunsquard คิดไว้เสมอค่ะ คือเรื่องจินตนาการเสมือนว่าเราคือศิลปินคนหนึ่งอารมณ์และ inner ที่ส่งออกมาก็เลยโดนใจละค่ะทำให้ทีมคัฟเวอร์ไทยไปคว้ารางวัลใหญ่ 2022 K-pop Cover Dance Festival ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะสามารถเอาชนะทีม Cover Dance จาก 12 ประเทศซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยจัดแข่งในประเทศก่อนผลักดันไปสู่เวทีระดับสากลค่ะงานนี้ได้ไปแข่งแถมยังมีเวิร์กช็อปเพิ่มทักษะมาด้วยค่ะ
พวกเราก็ซ้อมซ้อมกันหนักครับ แล้วก็คิดโชว์จัดวาง performance ทำชุด ช่วยกันทำนี่แหละครับ แล้วก็ เราจุดเด่นของทีมเราเขาบอกว่าเราเหมือน มีความเหมือนศิลปินประมาณนั้นครับผม อย่างปกติแข่งเต้นครับ บางทีมก็มาเต้นอย่างเดียว แต่ว่าด้วยความเป็น cover dance มันจะต้องมีการ lip sync มีการ เล่นสีหน้าอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ทีม Gunsquard จากโคราชค่ะรวมทีมกันมานานนะคะสมาชิกเต็มๆเนี่ยทั้งชายหญิงก็ร่วม 30 คนซึ่งมาจากต่างที่ต่างอำเภอค่ะมีลานย่าโมเป็นศูนย์กลางไว้รวมทีมบางคนยังเรียนค่ะน้องเล็กสุดนี่วัย 17 ปีขณะที่บางคนก็อยู่ในวัยทำงานช่วงซ้อมจึงอยู่กันตั้งแต่หัวค่ำนะคะหากก่อนแข่งขันจริงเวทีใหญ่ก็ซ้อมกันหนักถึงตี 3เลยทีเดียวเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวเพียง1สัปดาห์เท่านั้นก่อนไปเกาหลี นักเต้นตามฝันได้ส่วนหนึ่งค่ะก็มองว่า Cover Dance ไทยเนี่ยได้แรงส่งดีจากหลายฝ่ายค่ะ
วัฒนธรรม K-POP ครับมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเกาหลี ซึ่งก็มีอิทธิพลไปยังทั่วโลกเลยนะครับก็ แต่ว่าอย่างในบางประเทศอาจจะไม่ได้มีการจัดแข่ง K-POP เยอะเท่าบ้านเรา เพราะว่าบางทีแบบเป็นโซนฝั่งยุโรปครับเขาก็จะมีศิลปินมีสไตล์การเต้นที่เป็น ที่นิยมของเขาอยู่แล้วเนี่ยครับเป็นชุมชนของเด็กโคราชละกันครับเหมือนเขาก็จะมี community อยู่ แล้วก็เกิดการรวมกลุ่มกัน แล้วก็มาซ้อมเต้นกัน ทีนี้พอมี คนใน community นี้เยอะๆครับก็ ส่งผลให้มีการจัดแข่งขันบ่อยขึ้น
การได้รางวัลเวทีใหญ่ของการเต้นคัฟเวอร์ค่ะทำให้สมาชิกส่วนหนึ่งวางแผนจะทำงานเบื้องหลังรับบทเป็นรุ่นพี่ที่คอยผลักดันส่งรุ่นน้องไปสัมผัสเวทีระดับโลกเช่นกันค่ะ